ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องดีๆที่นำมาฝากกันเช้านี้นะคะ เป็นเรื่องราวของผู้ปกครองท่านหนึ่งค่ะ อยู่ในจังหวัดสิงห์บุรีเขาหารายได้เสริม ระหว่างที่มารอรับส่งลูกที่โรงเรียน เขาเปิดร้านกาแฟโบราณขายรายได้ดีทีเดียวค่ะ ผู้ปกครองท่านนี้นะคะก็คือคุณยอดขวัญห่อเร่ เป็นอดีตแม่ค้าขายน้ำสมุนไพรที่ตลาดไทยย้อนยุคบางระจันค่ะ
ก็ได้บรรยากาศ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะหันมาขายกาแฟโบราณ
โบราณนะ
ที่ริมคลองหน้าทางเข้าโรงเรียนสิงห์บุรี
แล้วก็ตามเมนูเลย
ก็จัดร้านแบบแนวย้อนยุคนะคะ ในสมัยโบราณ เป็นจักรยานโบราณแล้วก็อุปกรณ์ชงกาแฟ เรียกว่าร้านค่อนข้างย้อนยุคดูแปลกตากับผู้ที่พบเห็นค่ะ
กว่าจะล่มจริงๆก็เที่ยงไปแล้ว
เขาก็เข้ามาถ่ายรูปกัน
เอาเป็นชาเขียวนะคะ
มาเลือกซื้อกาแฟโบราณนะคะ มีที่นั่งสำหรับลูกค้าให้นั่งรอถ่ายภาพกันด้วยค่ะ โดยคุณยอดขวัญก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเนื่องจากว่าสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยของตอนนี้มีราคาค่อนข้างสูงขึ้นทำให้ต้นทุนขายของก็สูงตามไปด้วย จึงใช้เวลาว่างมาหารายได้เสริมตอนเช้าและตอนเย็น เวลาที่ไปรับส่งลูกไปโรงเรียน โดยเปิดร้านกาแฟโบราณนะคะ สร้างรายได้วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท ก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันก็คือต้องวิ่งไปกลับบ้านอยู่แล้วล่ะค่ะ
จะมา
ก็ใช้โอกาสนี้มาหารายได้เสริมซะเลย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใครอยากจะไปช่วยอุดหนุนแม่ค้าท่านนี้นะคะ ขายกาแฟโบราณค่ะเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาที
มาชิมกาแฟโบราณกันได้นะคะพิกัดอยู่ตรงข้ามร้านเจริญชัยออโต้แอร์นะคะที่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนสิงห์นะคะ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ที่หน้าริมคลองหน้าโรงเรียน
ร้านลมไม้ก็จะ แดดอุ่นๆไม่ร้อนมากค่ะ
หน้าทางเข้าโรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ
มาเลย
ทุกเมนูราคาแก้วละ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ